สวัสดีค่ะ มาพบกับคลิปนี้ของมัดนะคะ เป็น สามสิบแปด คำอวยพรคู่บ่าวสาว ฮิตอินเทรนด์นะคะ มีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หรือญาติของเรากำลังจะแต่งงาน หรือร่วมหอลงโรงกันหรือเปล่าคะ ในฐานะที่เราเป็นคนที่สนิท เราก็น่าจะมีคำคมที่ใช้ในการอวยพรวันแต่งงานกันหน่อยนะคะ วันแต่งงาน นานทีปีหน เราจะมีโอกาสได้เข้าไปร่วมงานฉลองงานแต่งงาน ซึ่งภายในงานนั้นก็จะมีสมุดอวยพรงานแต่ง ให้แขกภายในงานร่วมอวยพร ร่วมแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวในงานแต่ง ในคลิปนี้มัดจึงได้สร้างสรรค์คำอวยพรสำหรับคู่บ่าวสาวมาให้ชมกันค่ะ ติดตามชมได้เลยค่ะ ขอแสดงความยินดี ขอให้ทั้งสองจงร่วมครองรักครองเรือนกันด้วยความสุขสดชื่น พรั่งพร้อมด้วยทรัพย์สลิงคาร อย่าให้มีอุปสรรคใดๆมาขวางกั้น ให้นาวารักต้องสะดุดหยุดนิ่ง หรือแตกสลายก่อนถึงฝั่ง ช่วยกันทำนาวารักพุ่งไปสู่จุดหมาย ให้สมปรารถนาทุกประการ ขออวยพรให้คู่สมรสทั้งสอง จงประสบสิ่งที่หวังตั้งใจไว้ทุกประการ ไม่ว่าจะมีมารหรือสิ่งใดมาขัดขวาง จงได้พ่ายแพ้ไปสิ้น สามารถฟันฝ่าอุปสรรค จนสามารถดำเนินชีวิตไปถึงจุดหมาย ขอให้สมปรารถนาด้วยจตุรพิธพรชัย มั่งมีด้วยลาภยศสรรเสริญ มีชีวิตครอบครัวที่ผาสุกตลอดไป เนื่องในวันสำคัญของคู่บ่าวสาวในวันนี้ ขออวยพรให้ทั้งสองมีความสุข ครองรักกันยาวนาน ผิดถูกก็อภัยให้กัน ให้มีรักยืนยง จนถือไม้เท้ายอดทอง กระบองยอดเพชรนะ ได้เป็นคู่กันแล้วนะ หากวันใดที่ไม่เข้าใจกัน ทะเลาะกัน โกรธกัน ให้นึกถึงวันนี้ วันที่แต่งงานกันกว่าจะมีวันนี้ไม่ใช่มีได้ทุกวันนะ มันปลูกต้นรักซึ่งกันและกัน อุปสรรคที่เข้ามาในชีวิตในวันข้างหน้า คือบททดสอบความรักของคุณทั้งสอง คุณต้องจับมือกันฝ่าฟันให้ผ่านพ้นให้ได้ มันจะเติมเต็มความผูกพัน และแข็งแกร่งยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาว ในงานพิธีฉลองมงคลสมรส ก่อนจะถึงวันนี้ คู่บ่าวสาวได้ใช้เวลาในการศึกษาเรียนรู้กันและกันจนพอสมควรแล้ว ขอให้คู่บ่าวสาวดูแลซึ่งกันและกันอย่างเข้าใจกัน ขอให้คู่บ่าวสาวทั้งสองมีความสุขในชีวิตสมรสตลอดไป ชีวิตคู่ก็เหมือนกับการเดินทาง เมื่อคนสองคนตัดสินใจเดินทางไปด้วยกันแล้ว สิ่งที่จะต้องหยิบใส่เป้สะพายหลังไปด้วยก็คือ การให้อภัยซึ่งกันและกัน ขอให้ทั้งสองคนมีความสุขสมหวัง ดังใจปรารถนาทุกประการ เธอทั้งสองเป็นคู่รักที่โชคดีที่สุดที่ฉันรู้จัก ขอแสดงความยินดีด้วยในวันที่แสนพิเศษของเธอทั้งสองคนนะ ขอให้ชีวิตคู่ของเธอทั้งสองเป็นวันที่แสนพิเศษและน่ารำลึกถึงดังเช่นวันนี้ตลอดไป ยินดีด้วยในที่สุดก็ขายออกแล้ว อย่าหักโหมล่ะ แต่งแล้วไม่รับเปลี่ยนหรือคืนนะจ๊ะ ร่วมอวยชัยในวันแห่งความสุข ให้สิ้นทุกข์อิ่มเอมเกษมศรี สิ่งประเสริฐเลิศล้ำค้ำชีวี มวลอัปรีสิ้นพ่ายมลายลง ธุรกิจการงานผ่านลุล่วง ขอทักท้วงสมหวังดังประสงค์ คู่ร่วมเรียงเคียงหมอนอย่างซื่อตรง รักดำรงคงอยู่คู่ดวงมาร หมู่โรคาลาล้างร่างแข็งแกร่ง เปี่ยมด้วยแสงแห่งธรรมนำผสาน กุศลพูนคูณเปล่งด้วยเบ่งบาน เรือนสถานอยู่เย็นเป็นอาจิน เดินรถเรือเหนือใต้ไร้ขัดข้อง มากด้วยทองกองทัพด้วยทรัพย์สิน นามแซ่สองก้องฟ้าทั่วธานิน ผู้สืบศิลมีสุขทุกโมงยาม ส่งความสุขมาเพื่อเธอ ขอให้เจอเจอแต่ความสมหวัง กับความรักที่มีให้อย่างจริงจัง ขอให้เธอสุขสมดังฝันที่ตั้งใจ ขอชีวิตงดงามตามที่ฝัน ขอทุกวันเป็นวันอันสดใส ขอทุกก้าวคือก้าวที่มั่นใจ ขอวันใหม่ก้าวไกลไปกว่าเดิม อุปสรรคมีไว้ให้ฟันฝ่า ก้าวผ่านมันไปพร้อมๆกัน จะได้รู้ว่าคุณสองคนรักกันมากแค่ไหน รักกันให้โลกมันอายเลยนะ สุขสันต์วันแต่งงานจ้า มีเหตุผลหนึ่งสำหรับค่ำคืนอันอบอุ่นแสนหวาน มีเหตุผลหนึ่งสำหรับแสงเทียนอันสกาวสดใส ต้องเป็นเพราะฤดูกาลพิเศษ เมื่อยามพิธีแห่งรักนั้น เปล่งแสงรอบกายเธอ ฉะนั้นจงปล่อยให้นาทีอัศจรรย์นำเธอไปสู่ห้วงความสุข และวางเธอลงสู่อ้อมกอดอันเปี่ยมรัก ขอแสดงความยินดีด้วยนะ สุขสันต์วันวิวาห์ รักคือวิถีแห่งธรรมชาติของการให้ รักคือเหตุผลของการดำรงชีวิตอยู่ รักคือสิ่งซึ่งงดงามล้ำเลิศ คู่รักจุมพิตกัน โลกพลันหยุดหมุน สุขสันต์วันแต่งงาน หนีไปแต่งงาน กลัวขึ้นคานละซี บัดนี้เธอจะไม่มีวันหวั่นกลัวสายฝน ด้วยว่าต่างคนต่างก็จะเป็นร่มกำบังให้แก่กัน เธอจะไม่รู้สึกความเหน็บหนาว ด้วยว่าต่างคนต่างให้ความอบอุ่นแก่กัน จะไม่มีความโดดเดี่ยว เปลี่ยวเหงาใจ ต่อจากนี้ไม่เดียวดายอีกแล้ว ยินดีด้วยนะ เจ้าสาวที่ไม่กลัวฝน ในที่สุดก็ขายออกแล้วเพื่อนเรา ยินดีด้วยนะเจ้าสาวสุดสวย ขอให้ดูแลความรักซึ่งกันและกันตลอดไป สุขสันต์วันแต่งงานจ้า สร้างบ้านต้องล้อมด้วยไม้ แต่ถ้าสร้างครอบครัวต้องล้อมด้วยความรัก เป็นฝั่งเป็นฝาเสียที ยินดีด้วยนะ ไม่มีคำสัญญา มีแต่ความซื่อสัตย์เท่านั้น ความรักของทั้งคู่ก็จะเติบโตอย่างสวยงาม ขอให้มีความสุขสมหวังในชีวิตครอบครัวใหม่ ยินดีด้วยกับคู่บ่าวสาว สุขสันต์วันวิวาห์ ขอให้ทั้งคู่รักกันจนแก่เฒ่า ขอให้เดินเคียงกันบนเส้นทางต่อจากนี้ไป ด้วยความรักความเข้าใจตลอดไป ขอให้เจ้าบ่าวดูแลเจ้าสาวให้ดีนะ หนักนิดเบาหน่อยขอให้อภัยกัน ขอให้ทั้งคู่ประสบความสำเร็จในชีวิต ขอให้รักกันนานๆ สร้างชีวิตคู่ให้มีความสุขสดใสตลอดไป สุขสันต์วันวิวาห์พาสดชื่น ทุกวันคืนจงเฝ้ารักทนุถนอม ถ้าคนหนึ่งแรงให้อีกคนหนึ่งยอม ให้คุณน้อมให้เกียรติกันและกัน จากนี้ไปขอให้รักกันนานๆ สร้างครอบครัวที่อบอุ่น มีลูกที่น่ารักนะ ขอให้ทั้งสองจงช่วยกันปลูกดอกรักต้นนี้ให้เบ่งบานสดสวย หมั่นรดน้ำพรวนดินให้ดอกรักต้นนี้สวยงาม ไปจนชั่วลูกชั่วหลาน ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตครอบครัวนะ สุขสันต์วันวิวาห์ ขอให้รักกันนานๆ จนชั่วลูกชั่วหลาน รักกันจนแก่เฒ่า มีครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นตลอดไป ขอให้รักกันหวานชื่น ขอให้ทุกวันคืนสุขสดใส ขอให้มีลูกไวได้ทันใช้ ขอให้อุปสรรคหลีกหนีไกล และขอให้ครอบครัวมั่งคั่งพรั่งพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติมีมากมาย ขอให้วันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ดี เต็มไปด้วยความรัก ขอให้ความรักของเธอทั้งสองคน เติบโตและแข็งแรงขึ้นทุกวัน เธอทั้งสองคนเป็นคู่ที่น่ารัก ขอแสดงความยินดีในวันมงคลสมรสของเธอทั้งสอง Happy Wedding ขอให้ชีวิตคู่ของคุณทั้งสอง มีแต่ความรัก ความสุขสมหวัง ดังปรารถนาตลอดไป ขอให้ในทุกปีต่อจากนี้ไป ชีวิตคู่ของคุณให้มีแต่ความสุขยิ่งยืนนานตลอดไป ขอให้ความรักของคุณทั้งสอง เติบโตอย่างมั่นคง ได้สร้างครอบครัวให้ถึงฝั่งฝันไปด้วยกัน ขอให้การใช้ชีวิตของคุณทั้งสองนั้น นำพาพวกคุณไปสู่ความสุขอันล้นเปี่ยม เกินกว่าที่พวกคุณได้จินตนาการเอาไว้ สุขสันต์วันวิวาห์ ขอบคุณที่ให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งของวันแห่งความสุขในวันนี้ พวกเราขอส่งความปรารถนาดีทั้งหมดนี้ แด่คุณทั้งสองที่จะเดินทางไปด้วยกันอย่างแสนวิเศษ สู่ดินแดนแห่งความสุขตลอดไป ขอแสดงความยินดีในความรักและความสุขในวันแต่งงานนี้ นี่เป็นวันที่คุณทั้งสองได้เริ่มต้นชีวิตคู่ไปด้วยกัน สุขสันต์วันแต่งงาน วันนี้จะเป็นวันหนึ่งที่พวกคุณจะไม่เคยลืมเลือน จงมีแต่ความสุขสำราญในการได้อยู่ร่วมกัน ขอให้การแต่งงานนี้นำมาซึ่งความสุขที่แสนยิ่งใหญ่ มีความรักมากมาย และความปรารถนาดีเข้ามาในชีวิตของคุณทั้งสองคน การเดินทางหนึ่งที่แสนโรแมนติก ได้เริ่มต้นขึ้นพร้อมกับการแต่งงาน ขอแสดงความยินดีกับคุณทั้งสอง ขอส่งความปรารถนาดีนี้แด่คุณสองคนตลอดไป การแต่งงานนั้นเป็นสัญญาที่พวกคุณได้สร้างขึ้นมา ในทุกๆวันของชีวิต คุณทั้งสองต่อจากนี้ขอเฉลิมฉลองให้กับความรัก แบ่งปันความฝันไปด้วยกันในอนาคต และยินดีกับความทรงจำอันแสนสุขตลอดไป ขอให้เรื่องราวความรักของพวกคุณนั้นเป็นความมหัศจรรย์และความมีเสน่ห์ที่น่าหลงใหล ดังเทพนิยายเรื่องหนึ่ง ขอแสดงความยินดีในงานแต่งงานวันนี้ ขอให้รักกันอย่างมีสติ ขอให้มีความสุขในการครองเรือน และใช้สติในการแก้ปัญหา สุขสันต์วันแต่งงาน ขอให้คิดถึงวันเวลาที่เพาะบ่ม ก่อนจะมาถึงวันนี้ แล้วจะรักกันมากยิ่งขึ้น ขอให้มีความสุขมากๆนะ รักกันนานๆ มีลูกในเร็ววัน ยินดีกับคู่บ่าวสาวให้รู้จักการเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน ไว้ใจซึ่งกันและกัน คนหนึ่งเป็นไฟอีกคนหนึ่งต้องเป็นน้ำ การแต่งงานไม่ใช่เป็นการครอบครองชีวิตอีกฝ่ายหนึ่ง แต่เป็นการแชร์พื้นที่การใช้ชีวิตร่วมกัน และที่สำคัญเรายังคงจำเป็นที่จะต้องมีพื้นที่ส่วนตัวให้กัน ขอให้ทั้งสองครองรักครองเรือนอย่างมีความสุข ขอบคุณทุกๆท่านค่ะที่ติดตามชมคลิปของมัดนะคะ อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆของมัดออกมานะคะ ขอบคุณทุกๆท่านค่ะ ลาไปก่อนนะคะคลิปนี้ สวัสดีค่ะ